วิธีแก้ไขก็คือใช้โปรแกรม Adobe Bridge นะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นของค่าย Adobe นะครับ เอาไว้สำหรับดูภาพ จัดการภาพรวมถึงดูไฟล์ต้นฉบับต่างๆของโปรแกรม Adobe โปรแกรมตัวนี้นะครับก็สามารถฝังคีย์เวิร์ดลงไปได้นะครับ รวมถึง description แล้วก็ title ด้วย ได้ทั้ง AI EPS แล้วก็ JPEG ผมลองดูแล้วนะครับ สามารถอัปโหลดเข้าเว็บ Adobe Stock แล้วคีย์เวิร์ด description นะครับ title มาครบ แล้วก็เป็นคีย์เวิร์ดที่ตรงกับที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ หลายคนเนี่ยจะเจอปัญหาว่าฝังคีย์เวิร์ดลงไปแล้วนะครับ จากในโปรแกรม Illustrator นะครับ แล้วเวลาอัปโหลดขึ้นไปเว็บ Adobe เนี่ยคีย์เวิร์ดหายนะครับ หรือเป็นคีย์เวิร์ดที่ไม่ตรงกับที่ใส่นะครับ ตำแหน่งของการฝังคีย์เวิร์ดลงในภาพนะครับ จะอยู่ในส่วนของแถบ Metadata แล้วให้หาคำว่า IPTC Core นะครับ คุณจะเจออยู่ 3 ช่องนะครับ ก็คือ Keyword Description แล้วก็ Title นะครับ เมื่อคุณใส่รายละเอียดภาพลงไปแล้วเนี่ยนะครับ อย่าลืมกดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการเซฟด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ย คีย์เวิร์ดที่เราใส่ไปมันจะไม่เข้าไปอยู่ในภาพนะครับ อัปโหลดไปก็จะเหมือนเดิม ตัวนี้เราใส่คีย์ลงไปแล้วเนี่ยสามารถใช้กับเว็บสต็อกอื่นๆได้ด้วยนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้กับ Adobe Stock อย่างเดียวนะครับผมโปรแกรมตัวนี้สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ซื้อแพ็กเกจโปรแกรมจาก Adobe นะครับ ก็สามารถโหลดมาใช้ได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ